สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี วันอาทิตย์ ตอนเช้านะครับ วันนี้ ก็มีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วครับ วันนี้ของงดไอทีไปหนึ่งวันมาคุยเรื่องพระศาสนานะครับ หัวข้อวันนี้ที่จะคุยหรือแนะนำกันก็คือ เบิกบุญแก้ปัญหาในชีวิตทำอย่างไรนะครับ เอ่อคำอธิษฐานทั้งหมดเนี่ย เป็นคำแนะนำของพระเดชพระคุณแม่ชี ทศพร วชิระบำเพ็ญนะครับ คือ จริงๆเนี่ยเรื่องการเบิกเบิกบุญเนี่ย อารมณ์มันคล้ายๆกับว่าเหมือนเพื่อนๆมีเงิน แต่ใช้ไม่เป็นนะครับ มีเงินแต่ใช้ไม่เป็น แล้วก็ไม่ได้เอามาใช้นะครับอารมณ์นี้มากกว่านะครับคือมีเงินแต่ไม่ได้เอามาใช้ บางท่านเนี่ย มีบุญเยอะทำบุญในอดีตทำบุญในปัจจุบันเยอะมาก แต่ เหมือนเส้นผมบังภูเขา ไม่สามารถเอาบุญนั้นมาใช้ก็คือ อย่างที่ผมพูดก็คืออารมณ์เหมือนมีเงิน แต่เอามาใช้ไม่เป็นนะครับ พอเอามาใช้ไม่เป็นเนี่ย ก็ ลำบากนะครับ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด นะครับเพราะว่า ไม่สามารถที่จะเอาบุญมาใช้ได้ บางท่านเนี่ยในอดีตเคยฝังทรัพย์สมบัติของตัวเองไว้เยอะมากนะครับ ก็ไม่สามารถเอามาใช้ได้คือปัจจุบันเนี่ย เราคงไปขุดสมบัติของเราเนี่ยที่ฝังไว้ในอดีตมาใช้คงจะคงจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่ ผมมีวิธีนะครับคำอธิษฐานของ พระเดชพระคุณแม่ชีทศพร วชิรวันบำเพ็ญนะครับ เคยเริ่มต้นเลยนะครับ หลังจากเพื่อนๆ สมาทานศีลห้า สวดมนต์เรียบร้อยนะครับสวดมนต์เรียบร้อย ให้เพื่อนๆอธิษฐาน ดังนี้นะครับ บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการสวดมนต์และเจริญพระกรรมฐานตลอดจนผลบุญที่เกิดจากการกระทำความดีของข้าพเจ้า ที่เกิดผลแล้วเกิดประโยชน์แล้วและสำเร็จแล้ว ข้าพเจ้า ขอนำส่งให้ พญานาคพญางูหรือจิตดวงใดที่เฝ้าทรัพย์จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า หากข้าพเจ้าเคยสะสมบุญใด ไว้ที่เป็นบุญเป็นกุศลขอใช้บุญนั้น ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีทั้งทรัพย์ภายนอก และทรัพย์ภายใน ขอให้เจริญอยู่ในสัมมาอาชีพ และปัจจัยสี่ได้พบกับกัลยาณมิตร ขอให้ได้พบขุมทรัพย์ ที่ได้เคยกบฝังไว้ ถ้าเคยกบฝังทรัพย์ของผู้ใดไว้ในอดีต ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ถ้าส่วนใดที่เป็นคุณงามความดีที่เป็นกุศลและเป็นทรัพย์ของข้าพเจ้า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้า ขอใช้ทรัพย์นั้นเดี๋ยวนี้เวลานี้นะครับ เพื่อนๆอธิษฐานทุกวันแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ได้ สวดมนต์นะครับ หรือเจริญพระกรรมฐานก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลองเรียบเรียง คำพูดที่ผมพูดไปนะครับ แล้วก็ อาจจะตั้งนะโมสามจบ สมาทานศีลห้านะครับ แล้วก็อธิษฐานตามคำแนะนำของพระเดชพระคุณแม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญ หลังจากเราอธิษฐานอาจจะก่อนนอนก็ได้นะครับ หรือเวลาไหนก็ได้ที่สะดวกนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับนะครับก็คือ เราจะเจอกัลยาณมิตรนะครับ เคยทุกข์มันก็จะไม่ทุกข์เคยติดขัดมันก็จะไม่ติดขัดต่อไป โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆในการที่จะแก้ปัญหา ความขัดสน ความทุกข์ เกี่ยวกับ ค่าครองชีพเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันได้แบบง่ายๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์เดี๋ยววันจันทร์ผมจะทำคลิปเรื่อง หลายเอ่อ ดี เอ็น เอส นะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อเกี่ยวกับ ไอ ที ให้เพื่อนๆได้รับฟัง นะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับ